ครูใช้กฎแห่งความเชื่อใจและปล่อยวางด้วยการขอบคุณและการนั่งสมาธิค่ะ แทนที่ครูจะมีคำถามว่าทำไมนะ ครูไม่ถามค่ะ ครูบอกว่าครูเชื่อใจ และครูเชื่อใจในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราคู่ควรเพราะเราเป็นคนดี เราคู่ควรเพราะเราให้ผู้คน เราคู่ควรเพราะเราสร้างสินค้าดีๆ เราคู่ควรเพราะเรายิ้มแย้มแจ่มใส เราคู่ควรเพราะเรายอดเยี่ยมและพัฒนาตัวเอง เราคู่ควรเพราะเราใช้กฎแรงดึงดูดเต็มที่ เราคู่ควรเพราะเรานั่งสมาธิทุกวัน เราคู่ควรเพราะเราบอกต่อสิ่งดีผู้คน เราคู่ควรเพราะเรารักสุขภาพตัวเอง เราคู่ควรเพราะเราขอบคุณตลอดเวลา เราคู่ควรเพราะเราปิติยินดีกับคนอื่นได้ คุณเอาเวลาไปเปลี่ยนคำว่าทำไมเป็นเราคู่ควร และคุณเอาตัวเองไปนั่งสมาธิค่ะ ปล่อยวางค่ะ มีความสุขค่ะ ขอบคุณบอกรักค่ะ คุณเอาเวลาถ้าทำไมมันจะเกิดคุณไปนั่งขอบคุณอะไรก็ได้ 17 อย่างต่อเนื่องค่ะ